โอเคนะครับตัวนี้จอ Android นะครับ ตัวนี้ก็ตรงรุ่นนะ ออกแบบก็จะใส่ด้านในนะครับ พร้อมกล้องรอบคันนะ ตัวนี้เป็น CPU Snapdragon นะครับ 1.8 GHz RAM 4 RAM 64 นะครับ พร้อมกล้องรอบคันแล้วนะครับ ต่อไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ต่อไฟเลี้ยวขวานะครับ แสดงผล3มิตินะครับ เปลี่ยนโมเดลรถได้นะ ไปท้ายรถ ซูมท้ายรถ ซูมหน้ารถ ซูมท้ายรถ ซูมหน้ารถอย่างนี้นะครับ ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ control อะไรนะครับ ใช้ได้นะครับ รวมถึงปุ่มรับวางนะครับ ตัวนี้เป็น HRV รุ่นแรกปี 2015 ใช้ได้นะครับ โอเค ทำงาน YouTube นี้นะครับ รวดเร็วนะครับ